สวัสดีครับ ผมแมนนะครับ Beckman Manbeck ครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมช้อปปิ้งพวกเสื้อผ้ารองเท้า accessory อะไรไปบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆมันเลยครึ่งปีมาสักพักแล้วแหละเนาะเพราะว่าที่ถ่ายอยู่เนี่ยก็กำลังจะเริ่มเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ ทั้งหมดนะครับผมจะเลือกจากของที่ยังไม่เคยเอามาลงคลิปใน YouTube เนาะที่เป็นคลิปใหญ่ หรือบางชิ้นอาจจะมีเห็นในบางคลิปบ้าง แต่ว่าอาจจะแบบผมไม่ได้เอามาพูดแนะนำจริงจังเท่าไหร่ก็เดี๋ยววันนี้ครับจะเอามาทั้งหมดเลยเนาะที่ซื้อในช่วงครึ่งปีแรกเอาเป็นตั้งแต่มกราถึงกรกฎาคมแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น สาม ประเภท หนึ่ง จะเป็นพวก accessory เนาะพวกหมวกนาฬิกาแว่นอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็ต่อมาจะเป็นพวกเสื้อผ้าเนาะเครื่องแต่งกายเสื้อกางเกง แล้วก็สุดท้ายจะเป็นรองเท้านะครับที่ได้มาในช่วงครึ่งปีแรกครับผมโอเค เดี๋ยวมาเริ่มที่ accessory ก่อนเลยเนาะชิ้นแรกที่อาจจะเห็นกันหลายคลิปแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่เคยพูดถึงมันสักทีนะฮะ ก็คือนี่เลยเจ้าหมวก Stussy เนาะอันนี้เพิ่งได้มาเมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วนี่เองฮะช่วงนั้นก็แวะไปช็อป Stussy พอดีก็เออเห็นหมวกเป็นลายแบบว่า camo camo เนาะลายแบบใบไม้ลายพลางๆครับแล้วมันสวยดีผมว่ามันแปลกดีด้วยแล้วก็ยังไม่มีหมวกสีนี้เลยเออเห็นแล้วก็ชอบแล้วก็เลยซื้อมาครับเนาะไซส์ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะผมเป็นคนศีรษะค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะครับ นี่ฮะเนาะก็อาจจะมีเห็นไปแล้วแหละในคลิปรีวิวหมวกที่ผ่านมาเนาะอันนี้ก็ได้มาก็ราคาประมาณ สองถึงสามพัน ประมาณนี้โอเค แล้วก็หมวกอีกใบหนึ่งที่ได้มาเพิ่มใหม่ครับ อันนี้ก็เพิ่งได้มาแบบสดๆร้อนๆเลยฮะก็จะเป็นเจ้าหมวกสียีนนี้แล้วก็เป็นลายแบบว่าเป็นเป็ดเนาะสีขาวๆนี่ฮะเป็นลายปักก็เป็นหมวกของแบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม ครับผมนี่ฮะเนาะก็ เอช แอนด์ เอ็ม เซตนี้ผมเพิ่งสั่งมาเนาะเขามีโค้ดลดพอดีแล้วก็เป็นช่วงเซลล์ก็ซื้อมาพร้อมกับเสื้ออีกตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวจะพูดถึงใน section ของเสื้อต่อไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็เห็นในเว็บแล้วมันก็เออน่ารักอ่ะมันเป็นแบบหมวกยีนผมก็ยังไม่มีหมวกแบบเป็นแบบสีผ้ายีนแบบนี้เหมือนกันเนาะก็เอามา match กับกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยง่ายเลย แล้วก็ต่อมาแว่นเมื่อกี้เนาะที่ผมใส่คาดผมไว้ อันนี้ได้มาจากแอปส้มนะครับเนาะราคาแบบถูกมากอันนี้ราคาไม่ถึงร้อยนะผมได้มาแล้วก็เออเอามาแบบใส่ match กับอะไรที่แบบสีเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่ามันก็ match ค่อนข้างโอเคเนาะแล้วก็คุณภาพอะไรผมว่าก็ใช้ได้เลยคุ้มราคาครับผมเดี๋ยวต่อไปจะขอมาพูดถึงนาฬิกากันบ้างครับผมได้นาฬิกามาเรือนนึงซึ่งปกติอ่ะผมเป็นคนไม่ค่อยซื้อนาฬิกาก็จะใส่เจ้าสมาร์ทวอชอันนี้แหละที่จะใส่แบบเป็นประจำเลยยกเว้นจะไปแบบออกงานผมจะมีนาฬิกาที่เป็นสายหนังบ้างแต่ก็นานๆจะใส่ทีครับเนี่ยจะใส่สมาร์ทวอชเป็นหลักแต่ว่าเรื่องนี้ได้มาเพราะว่าผมเห็นแล้วชอบมากๆเนาะก็คือนี่ครับผมใครที่ติดตามช่องผมเนาะอาจจะเห็นผมลงเป็นคลิปสั้นไปบ้างแล้วแต่ว่ายังไม่เคยเอามาพูดในคลิปใหญ่เลยครับนั่นก็คือนาฬิกา Seiko เนาะ X กับ Mamafaka ครับนี่ฮะให้ดูกล่องเนาะนี่ก็เป็น Mister Hellye ซึ่งถ้าใครติดตามวงการ street art ในบ้านเราเมื่อแบบประมาณสัก สิบ ปีที่แล้ว สิบถึงยี่สิบ ปีได้แล้วมั้งเนาะน่าจะรู้จักกับคุณตั้ม Mamafaka นะครับเนาะที่เขาแบบทำเจ้า Mister Hellye เนี่ยออกมาแล้วและทีเนี้ยเขาก็มีมาทำนาฬิกาครับกับทาง Seiko ก็คือเป็นทางครอบครัวของคุณตั้มนี่แหละเนาะเขาก็ได้ครอบครองลิขสิทธิ์เจ้าตัว Mister Hellye ครับเขาก็มาทำกับ Seiko เนาะซึ่งเขาทำมาเป็น limited นะครับจำนวนจำกัดก็มีทั้งหมด หนึ่งพัน เรือนบนโลกเนาะผมก็ได้มาหนึ่งในนั้นครับเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูแล้วกันครับว่าตัวนาฬิกาเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็ฝากล่องเนาะนี่เขาก็ใส่มาเป็นกล่องแบบนี้เลยเป็นสแตนเลสครับแข็งแรงทนทานดีเขามีสายมาให้เปลี่ยนด้วยเนาะนี่ครับเป็นสายหนัง หนังก็คือเป็นลายคนๆของตัว character มิสเตอร์ Heuer ครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันเนาะ เพราะว่าตัวนาฬิกาจริงๆอ่ะเขาเป็นสายแบบนี้ สายเหล็ก สายสแตนเลส เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ครับ ตัวหน้าปัดเขาก็จะเป็น มิสเตอร์ Heuer เนาะ แล้วก็นี่ฮะจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินเนาะตรงหน้าปัด ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่น Seiko ไฟว์ Sport คุณสมบัติเรียกได้ว่าครบถ้วนเลยเนาะ กันน้ำได้ แล้วก็เป็นลานแบบอัตโนมัติครับเนาะเราไม่ต้องใส่ถ่าน แค่เราแบบมีการเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเดิน ข้อดีก็คือเราไม่ต้องเปลี่ยนถ่านบ่อยเนาะ แต่ข้อเสียคือถ้าเกิดไม่ค่อยได้ใส่ครับ เราต้องมาคอยไขเนาะ ปรับพวกเวลาพวกวันที่ใหม่อะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็อย่างเดือนที่แบบว่าเดือนกุมภาพันธ์อย่างเงี้ยมียี่สิบแปดวันเราก็ต้องคอยมาหมุนเนาะวันให้มันตก ใครที่อยากได้ตอนนี้จริงๆมันหมดตั้งแต่ตอนเปิดขายแล้วนะครับ ไม่ได้เช็คเหมือนกันราคาตอนนี้มีคนมาขายแบบ resale หรือเปล่าเนาะ หรือว่าส่วนใหญ่จะเก็บกันแต่อย่างผมเนี่ยผมเก็บแน่นอนครับ เพราะว่ามันสวยเนาะแล้วก็หาไม่ได้แล้วอ่ะใครที่มีเก็บไว้ก็ยินดีด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของ Accessory น่าจะมีเท่านี้ Accessory ไม่ได้ซื้อมาเติมเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าที่มีอยู่ก็เยอะอยู่แล้วนะครับอย่างที่เห็นไปในคลิปที่แล้วที่ผมเพิ่งทำคลิปรีวิวหมวกไป คือผมอะถ้าซื้อพวก Accessory จะเน้นพวกสีมากกว่าเนาะ พยายามซื้อแบบว่าไม่ให้สีมันซ้ำอะครับ เพื่อที่จะเอาไป match กับการแต่งตัวได้หลาย ๆ สีเนาะ บางทีแบบเสื้อผ้าเทรนด์ช่วงนั้นสีนั้นสีนี้กำลังมาอะไรเงี้ย จะได้มีแบบเออ prop ที่มันแบบว่าซ้อมไปได้กับทุกชุดอะครับ ส่วนใหญ่แบรนด์หนึ่งผมจะมีสีหนึ่งเนาะ Accessory หมวกอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยซื้อซ้ำเท่าไหร่ซ้ำสีอะไรเงี้ยยกเว้นสีดำที่อาจจะมีเยอะหน่อยละกัน เพราะว่ามันใส่ค่อนข้างง่ายครับ ต่อไปมาถึงเสื้อผ้ากันบ้างดีกว่าครับไล่จากที่ใส่อยู่เลยละกันเนาะ อันนี้ที่ตัวที่ใส่เนี่ย ตัวนี้เคยใส่ถ่ายตอนเสื้อผ้าหน้าร้อนมาแล้วเนาะ เป็นเสื้อเชิ้ตของแบรนด์อังกฤษนะครับของของเกาหลีที่ผมเคยรีวิวไปก็เป็นเสื้อเชิ้ตแบบ oversize เลย ตัวก็จะแบบใหญ่มากๆครับก็ประมาณนี้จริงๆมีหลาย ๆ ตัวก็พูดไปในคลิปที่รีวิวแบรนด์เกาหลีไปแล้วเนาะก็ไปย้อนดูได้ แต่ตัวเนี้ยเหมือนจะลืมไปแล้วก็จะมีอีกตัวนึงที่ลืมพูดไป แต่ว่าผมถ่ายลง ไอ จี แล้วคนมาถามเยอะมากครับว่าเสื้อตัวนี้ของแบรนด์อะไร ก็คือเจ้าเสื้อตัวนี้ครับเนาะเป็นเสื้อผ้าเป็นร่องๆลูกฟูกลูกฟูกหน่อยเนาะแล้วก็เป็นกระดุมแบบครึ่งตัวนี่ครับจะมีกระดุมแค่ครึ่งเดียวสวยมากๆครับได้มาจากอังกฤษเหมือนกันเนาะแต่ว่าเป็นในส่วนของที่ร้านเขาเลือกมาขายเนาะเนี่ยป้ายแบรนด์จริงมันคือ Farmer Market เนาะก็ไม่รู้จักเหมือนกันแบรนด์อะไรคือร้านเขาเนี่ยเดี๋ยวไปย้อนดูในคลิปรีวิวเสื้อผ้าแบรนด์เกาหลีแล้วกันเนาะเพราะว่าผมมีอธิบายไปแล้วว่าร้านเขาเนี่ยจะมีในส่วนของอังกฤษ made ก็คือเนี่ยครับตัวเนี้ยที่ร้านเขาทำเองเนาะทำเองขายเองแล้วก็แปะแบรนด์ชื่ออังกฤษชัดเจนไม่มีปัญหาอะไรส่วน อย่างตัวเมื่อกี้เขาจะเป็นแบบ select มาเลือกมาให้เราซื้อกันอีกที แต่ก็จะเป็นแนวๆของร้านเขาเลยเนาะที่เขาจะขายแบบเสื้อผ้าค่อนข้างตัว oversize หน่อยครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งสีขาวเหมือนกันนะฮะที่คนก็ถามเยอะเป็นกางเกง ตัวนี้ก็ใส่ค่อนข้างสวยเหมือนกันเนาะเพราะว่าขาเขาจะค่อนข้าง baggy อะครับทรงแบบยอดฮิตของตอนนี้เลยแล้วก็เป็นสีขาวด้วยเป็น selected เหมือนกันครับของอังกฤษผมจะให้ดูป้าย <laughs> มันเป็น swag product ไม่ใช่ของเขาทำเองเนาะเขาคงไปจ้างผลิตอะไรมานี่แหละ แล้วก็เอามาวางขายในแบบออนไลน์ของเขานะครับอังกฤษก็ประมาณนี้เนาะใครที่อยากดูเพิ่มเดี๋ยวไปดูที่คลิปรีวิวเสื้อผ้าแบรนด์เกาหลีได้นะครับต่อมา อีกแบรนด์หนึ่งที่ผมซื้อมาเยอะเลยก็คือ Chaps ครับผม CPS CHAPS ได้มาทั้งเสื้อแล้วก็กางเกงโหเยอะมากๆ เดี๋ยวจะมาไล่ให้ดูทีละตัวกัน ที่ได้มาเยอะเพราะว่าช่วงกลางปีเนาะเขาจะมี mid year sale ทุกแบรนด์เลยแหละจะมี mid year sale แต่ว่า Chaps ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้อะเผื่ออาจจะมีบางคนไม่รู้แต่เขาจะมี mid year sale แล้วเขาจะลดเยอะมากๆ ลดแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งร้านเลยครับเนาะของ Chaps ซึ่งคอลเลกชันของปีนี้ช่วงต้นปีผมว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเนาะแล้วก็เป็นแฟชั่นที่อยู่ในกระแสตอนนี้พอดีเลยครับก็เลยได้มาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวมาเริ่มจากเสื้อก่อนแล้วกันนะครับ ตัวแรกที่ได้ฮะก็จะเป็น The Beatles เนาะจะเป็นคอลเลกชัน The Beatles X Chaps เลยนี่ฮะป้าย นี่ฮะก็เป็นลายของวง The Beatles เนาะก็สวยมากแล้วก็ทรงเขาก็จะ oversize เนาะผมได้มาไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับเนาะราคาก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ สามร้อย ประมาณนี้ครับเนาะไม่เกิน ห้าร้อย แล้วก็อีกตัวนึงเป็นเสื้อวงเหมือนกันอันนี้เป็นวงไทยเนาะเป็น collab เหมือนกันฮะแต่ตัวนี้ตรงคอไม่ได้ปั๊มเหมือนเมื่อกี้เนาะตรงคอเขาเป็นแค่ Chaps เฉยๆลายด้านหน้าจะเป็นแบบ ผ้าฟอกๆเป็นลายๆแบบเลอะๆหน่อยเนาะตรงชายเสื้อนี่ครับเขาจะมีเขียน เนาะ Chaps Body Slam ก็ส่วนด้านหลัง Body Slam CPS Chaps สองพันยี่สิบสี่ ครับผมก็ในออนไลน์อ่ะโซเอาค่อนข้างไวเลย แต่ว่าผมโชคดีวันนั้นไปเดินที่สยามก็เจอเหลือตัวสุดท้ายพอดีเลยเนี่ยแขวนอยู่ผมก็เอากลับมาเลยฮะเนาะก็เป็นทรง oversize เหมือนกันครับผม แต่ตัวนี้ไม่ได้ลดนะ ตัวนี้ยังราคาเต็มอยู่ก็ราคาเต็มผมจำได้ว่าอยู่ประมาณหลัก หนึ่งพัน บาทประมาณนี้ ในส่วนของเสื้อจะมีแค่ สอง ตัวเนาะแล้วก็จะมีกางเกงที่ได้มาอีก สาม ตัวด้วยกันเป็นกางเกงยีนหมดเลย แต่จะเป็นขาสั้น สอง แล้วก็ขายาวหนึ่งนะครับอ๋ออันนี้จะให้ดูตัวขายาวก่อนก็เป็น baggy jeans ตัวใหญ่ ๆ เลยครับนี่ฮะ เนาะเขาก็มีปั๊มป้ายเหล็กตรงขอบกระเป๋าด้านหลัง ขอบกางเกงก็เป็นป้ายดำน่าจะเป็นพวกหนังเทียมครับเนาะมี Chaps โลโก้ตัวนี้ก็ได้มาราคาแบบประมาณ ห้าร้อย ประมาณนี้เพราะว่าเสื้อผ้า Chaps เขาจะราคาเต็มจะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน พันกว่า สองพัน ประมาณนี้ครับ แล้วก็ขาสั้นอีกตัวนึง อันนี้จะเป็นแบบจอร์จเนาะทรงก็ ยอดฮิตเหมือนกันนะฮะสำหรับตอนนี้จะมีตัวเป็นผ้าแบบยีนสีเข้มๆเลยเนาะน้ำเงินเข้มแล้วก็ตัวนึงจะเป็นยีนแบบว่าเซอร์ๆหน่อยเนาะมีลายแบบฟอกๆสนิมสนิมนิดนึงฮะซื้อมาพร้อมกันเลยครับผมได้มาราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าโอเคแล้วซื้อราคาเต็มผมอาจจะยังนะ เพราะว่าเอาจริงมันมี detail อันนี้รีวิวตรงๆเลยว่าตัวนี้ครับเนาะเขาจะมีปกติยีนเนี่ยเขาจะมีเป็นหมุดกระดุมแบบเนี้ยฮะตรงพวกขอบกระเป๋ากางเกงเนาะซึ่งตัวเนี้ยหลุดไปแล้วฮะสามอันมีเหลืออยู่อันเดียวอันนี้หนึ่งเม็ดเนาะร่องรอยการหลุด หลุดอยู่เห็นไหมหนึ่งเนาะแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งฝั่งซ้ายคือหลุดไปเลยสองเม็ดอันนี้อีกหนึ่ง กระดุมหมุดเล็กๆที่มันหลุดไปเนี่ยถามว่ามีผลกับการใช้งานไหมมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเนาะแค่แบบว่าถ้าเกิดผมซื้อราคาเต็มอะผมอาจจะเซ็งนิดนึงเพราะว่าราคาเต็มตัวนี้น่าจะแบบประมาณพันกว่าบาท สองพัน เลย ถือว่ามันหลุดค่อนข้างง่าย ผมไม่ได้ใส่กางเกงแบบไปวิ่งไปลุยอะไรเลยครับใส่แบบใส่ธรรมดาใส่แบบนั่งนั่งเดินเดินเลยแล้วมันก็หลุดออกมา แล้วก็แหลมด้วยทิ่มเท้าไปทีหนึ่ง <laughs> เจ็บมากได้มาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมถือว่าโอเค สมเหตุสมผลกับราคาละกันฮะส่วนตัวนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าดีไซน์เขาไม่ได้มีตัวกระดุม ไอ้เล็กๆอยู่แล้วตัวหมุดโอเคฮะก็ใส่ค่อนข้างโอเคเนาะดีตรง detail อะไรผมว่าก็เรียบร้อยดีโอเคหมดสำหรับ Chaps นะครับเดี๋ยวต่อไปอ่ามีกางเกงขาสั้นเป็นทรงสามส่วนเหมือนกันเนาะอันนี้ได้มาจากแวนครับอันนี้ก็ลดเหมือนกันเนาะตัวนี้ลดเยอะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะเป็นสีแบบสีครีมครีมหน่อยฮะเป็นทรงที่แบบผมชอบเลยอันนี้ของแวนนะครับแต่ว่าที่เจอลดราคาผมไปเจอเขาลดที่ร้าน เจ ดี Sport ไม่ได้เจอในร้านแวนนะไม่แน่ใจว่าในร้านเขามีลดไหมอันนี้ก็ได้มาสักแบบ สองสาม เดือนแล้วเหมือนกันนะตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วครับหรือว่าใครลองแวะไปช็อปก็ลองไปดูได้เนาะผมไม่แน่ใจเหมือนกันซึ่งจริงๆอ่ะที่เหลืออยู่ไซส์มันใหญ่ไปหน่อยเนาะ เอ็กซ์ แอล สำหรับผมแต่ว่า ข้อดีก็คือเขามีนี่ฮะเป็นเข็มขัดติดมาในตัวให้ด้วยเนาะก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบเอวจะหลุดอะไรเท่าไหร่ก็ใส่ค่อนข้างโอเคเลยครับเนาะเข้ากับเสื้อผ้าที่ผมมีพอดีเลยและกางเกงอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวผมไล่กางเกงให้หมดเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าจะเหลือกางเกงอีก สองสาม ตัวเนาะตัวนี้จะเป็นของ Dickies ครับเป็นทรง loose fit เนาะก็จะขากระบอกใหญ่ตัวนี้ผมได้มาที่เดอะมอลล์บางกะปิเนาะเขาเพิ่งแบบ renovate ใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีร้านมาเปิดใหม่ผมไปแบบช่วงแรกๆเขาก็แบบมีโปรโมชั่นซื้อช่วงนั้นแล้วก็ลดราคาพอดีครับเนาะ Dickies ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วเนาะไม่ต้องพูดอะไรเยอะสำหรับแบรนด์นี้ครับซึ่งตัวนี้เป็นแบบ double knee ด้วยฮะเนาะทรงค่อนข้างสวยเลยและต่อไป กางเกงอีกตัวนึงเป็นสีขาวอีกแล้วครับเนาะแต่ว่าตัวนี้จะไซส์จะพอดีตัวกว่าหน่อยเป็นกระบอกใหญ่แต่ไม่ถึงกับเป็น baggy oversize ขนาดนั้นฮะเป็นของ Pronto ครับผม แต่เนี้ยผมได้มาที่ Second Street ครับป้ายยังติดอยู่เลยเพราะว่ายังไม่ได้ใส่นะครับตัวนี้ได้มาหลายเดือนแล้วเหมือนกันตอนนั้นไปเดินแบบจะหาชุดไปงานแต่งครับก็เลยแบบเจอกางเกงขาวพอดีเลยแล้วก็สวยสภาพแบบสภาพมือหนึ่งเลยแหละมันแทบไม่ได้มีการใช้งานเลยครับมันเป็นสีขาวด้วยถ้าใช้งานเลอะเนี่ยเห็นแน่นอนอันนี้แบบสภาพแบบโหเนียบมากๆได้มาราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่ครับป้ายยังอยู่เลย Second Street ที่ไทยนี่แหละฮะเนาะที่เขามาเปิดตรงโลตัสพระรามสี่ครับก็เดี๋ยวเขาจะมีเปิดที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยเดี๋ยวผมว่าจะแวะไปดูซะหน่อยเนาะไหนๆพูดถึง Second Street แล้วผมขอพูดถึงเสื้อตัวนี้ด้วยละกันขอข้ามไปเสื้อตัวหนึ่งเพราะว่าซื้อมาคู่กันครับนี่ฮะเป็นสูทสีน้ำเงินเนาะที่วันนั้นหาชุดใส่ไปงานแต่งพอดีครับผมสูทแบบโหเท่มากเป็นสูทญี่ปุ่นเนาะเนี่ยเป็นของฮันเคียวเนี่ยครับซึ่งมันเป็นเสื้อสูทแบบ custom ครับมันสวยมากๆเลยเนี่ยชอบตรงข้างหลังครับเขามี detail แต่มันไม่ได้เป็นรูแบบขาดอะไรนะครับเขาทำเป็นเหมือนเป็นจีบเป็นดีไซน์ฮะเดี๋ยวใส่ภาพตอนใส่ให้ดูแล้วกันนะครับซึ่งคุณภาพดีและใหม่มากๆเช่นกันตัวนี้ได้มาในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท Second Street ฮะยังไม่ได้ใส่เช่นกันก็เดี๋ยวรอไปงานแต่งครับช่วงปลายปีพอดีจะได้เหมือนกันครับไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะเพราะว่าไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัวแล้วก็รีบๆไปซื้อไปเดินอะไรอย่างเงี้ยไว้โอกาสหน้าไว้ไปช้อปปิ้งเดี๋ยวจะถ่ายใหม่อีกรอบเดี๋ยวผมจะไปที่เขาเปิดใหม่แหละที่ Central World เนาะเดี๋ยวจะเอาคลิปมาฝากกันครับผมแล้วก็กางเกงตัวสุดท้ายแล้วนี่ เป็นทรงแบบ baggy เนาะแต่ผมทำเป็นจีบมาหน่อยจีบบนแล้วก็จีบล่าง อ๋อที่บอกผมทำคือลืมบอกครับตัวนี้ ไม่ได้ซื้อมาแต่ว่าช่วงนี้ผมเรียนตัดเสื้อผ้าพอดีผมก็กำลังฝึกตัดฝึกเย็บเองเลยครับเนาะทั้งเสื้อทั้งกางเกงตอนนี้ก็เรียนใกล้จบแหละในอนาคตเร็วๆนี้แหละผมจะทำแบรนด์เสื้อผ้าเนาะของตัวเองเพราะว่าในตลาดบ้านเราครับเสื้อผ้าที่ผมชอบใส่เนาะผมว่ายังถือว่าหายากอยู่เหมือนกันเนาะก็อ่ะในเมื่อหาไม่ได้เดี๋ยวทำขายเองซะเลยแล้วกันนะมีลง ไอ จี ไปก็ขอบคุณมีหลายๆคนแบบว่า ดี เอ็ม มาแล้วก็มาคอมเมนต์อะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยอยากซื้ออยากได้อะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยเดี๋ยวถ้ามีขายเดี๋ยวจะบอกแล้วกันเนาะอันนี้ก็คือใช้เป็นแบบลองดีไซน์แล้วก็ลองตัดตัดเองเย็บเองหาไซส์เองเลยแล้วก็ซื้อพงซื้อผ้าก็เลือกมาเองหมดเลยครับปีหน้าเดี๋ยวไว้ได้เจอกันแน่นอนครับผมมาดูเสื้อตัวต่อไปกันเลยดีกว่าแบรนด์นี้ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนรู้จักกันไหมครับเนาะเขาชื่อว่า Urban Revivo นะครับเป็นแบรนด์จากประเทศจีนเนาะเขามีช็อปที่ไอคอนสยามเนาะที่แรกแล้วเขาก็เพิ่งมาเปิดที่เดอะมอลล์บางกะปิเมื่อปีนี้เนี่ยแหละเนาะแล้วผมก็ได้มาลายแบบลายสวยมากๆเลยครับตัวนี้แล้วก็ทรงเขาจะ crop crop หน่อยได้มาคู่กับตัวนี้เป็นเสื้อยืดเนาะตัวแบบ super oversize เลยสองตัวนี้ที่ผมซื้อมาแล้วก็ที่ผมชอบเดินเดินไปดูเนาะผมว่าแบรนด์นี้เขามีผ้าที่แบบไม่เหมือนที่อื่นครับผ้าเขาจะมีความแบบว่าพอจับแล้วอ่ะผมไม่เคยจับเนื้อผ้าแบบนี้เลยดีไม่ดีเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้นะเพราะว่าเพิ่งได้มาแล้วก็ยังใส่ไม่เยอะเท่าไหร่แต่พูดถึงการตัดเย็บอะไรผมว่าก็โอเคเลยเนาะแล้วก็สไตล์ของเขาอ่ะจะมีค่อนข้างเยอะมันจะคล้ายๆกับร้านพวก เอช แอนด์ เอ็ม Zara อะไรประมาณนี้ฮะที่จะแบบมีเสื้อผ้าหลากหลายประเภทเลยให้เราไปเลือกดูกันนะครับหรือเรียกง่ายๆเขาก็คือเป็นร้าน fast fashion นี่แหละที่แบบช่วงนั้นมีเทรนอะไรฮิตอะไรเงี้ยเขาก็จะมีทำออกมาครับผมซึ่งไอ้ผ้าเนี้ยที่ผมบอกอ่ะมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นพลาสติกเนาะก็คือมาดูส่วนประกอบเนี่ยมันก็จะมีพวกโพลีเอสเตอร์นะฮะเป็นหลักเลยตัวเนี้ยตัวเสื้อแจ็คเก็ตเนาะแล้วก็มีตัวใยยางยืดอิลาสเทนอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้อดีอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยยับคือเป็นเนื้อผ้าที่แบบไม่ค่อยเห็นแบรนด์อื่นทำหรือว่าไม่ค่อยเจอนะครับแบบนี้รวมถึงตัวนี้ด้วยเช่นกันเนาะมันจะมีแบบความเป็นแบบเป็นยางยืดๆหน่อยเนาะซึ่งส่วนผสมตัวนี้จะมีฝ้ายเยอะหน่อยเนาะฝ้ายจะเป็น cotton อ่ะ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไนลอน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอีก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นพอลีเอไมด์ใยยางยืดมันเลยได้เป็นผิวที่แบบยังไม่ค่อยยับแล้วมันค่อนข้างอยู่ทรงแต่ว่าเรื่องระบายอากาศอะไรเงี้ยผมว่ามันจะไม่ได้ดีเท่าพวกผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ครับเนาะแล้วก็สัมผัสจะค่อนข้างแข็งเนาะเวลาใส่มันจะไม่ได้นุ่มอย่างเสื้อตัวนี้ผมจะใส่เสื้อยืดทับในอีกตัวหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าใส่กับตัวเราเลยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันแข็งๆกับผิวหนังเราไปหน่อยครับใครมีโอกาสก็ลองแวะๆไปจับๆดูได้เนาะตัวผ้าของแบรนด์นี้ครับซึ่งมันไม่ได้เป็นทุกตัวมันไม่ได้มีแบบนี้ทั้งร้านนะครับมันแค่มีแบบนี้ให้เลือกซึ่งไม่เหมือนร้านอื่นโอเคต่อไปครับเสื้อเสื้อวงอีกแล้วเนาะอันนี้เป็น Red Hot Chili Pepper ครับเนาะเป็นหน้าปกอัลบั้ม Californication นะครับเนาะด้านหน้าก็นี่ฮะมีโลโก้ตรงอกทางด้านซ้ายครับผมเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม ครับเคยลงคลิปสั้นเนาะที่พาไปทัวร์ เอช แอนด์ เอ็ม แบบไปทัวร์ดูพวกเสื้อวงเขาก็มีทำคอลเลคชันเสื้อวงออกมาค่อนข้างเยอะครับสวยหลายๆลายเลยใครมีโอกาสก็ลองไปแวะกันดูได้ครับผมและเสื้อยืดอีกตัวนึงเนาะอันนี้เคยทำคลิปสั้นไปเหมือนกันอันนี้เป็น Carnival ครับเป็น Venom เป็น Oversize ครับผมก็เป็นเสื้อ Carnival ตัวแรกเลยที่ผมกดได้นะของปีนี้ ที่อยากได้และกดได้ แล้วก็ผ่านมาทั้งปีเนี่ยเพิ่งมีตัวนี้ตัวเดียว เพราะว่าที่กดได้อะเหมือนตอนแรกมันโซเอาไปแล้วด้วยนะ ตัวเนี้ยที่เขาแบบเปิดขายแรกๆเนาะแล้วพอผมเข้าไปดูในแอปเขาแบบวันหลังๆผ่านมาแบบไปสักเดือนนึงเอ้ยเห็นของมันยังมีอยู่ก็เลยกดมาได้มาแบบงงๆเหมือนกันเนาะและนี่ตัวนี้ก็เพิ่งได้มาเช่นกันครับ อันนี้เป็นเสื้อเป็นผ้าแบบผ้าถักๆหน่อยนะฮะเนาะแล้วก็เป็นคอปกฮาวายครับ อันนี้จาก Niko and สวยเหมือนกันเนาะเป็นสีแบบว่าเขียวๆผสมกับสีเหลืองๆทองๆครับเส้นที่เขาถักมาสวยมากก็สไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเลยฮะเนาะช่วงซัมเมอร์ใส่แบบนี้เลยก็ได้เนาะแล้วก็แต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบใส่เสื้อยืดไว้ข้างในอีกตัวหนึ่งมากกว่า ก็สวยดีครับ Niko and เนาะตัวนี้ได้มาราคาถือว่าสูงกว่าแบรนด์อื่นๆเนาะที่ผมพูดไปเมื่อกี้น่าจะเกือบ สองพัน มีส่วนลดแล้วด้วยราคาเต็มน่าจะ สองพัน กว่าบาทประมาณนี้ แล้วก็มาถึงเสื้อตัวสุดท้ายนี่อันนี้ก็กดออนไลน์มาลดราคาอยู่เหมือนกันเนาะเป็นเสื้อลายตารางเนาะเป็นสีแบบว่าเทาขาวดำประมาณนี้เนาะของ เอช แอนด์ เอ็ม ครับ อันนี้ก็ได้มาลดไม่แน่ใจว่า ห้าสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่งกดมาด้วย แต่แบบราคาดีมากเนาะไปดูในเว็บได้นะครับ เอช แอนด์ เอ็ม เขาจะมีโซนแบบว่าเซลล์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆหลายๆแบรนด์เลยเขาจะมีแยกโซนเซลล์แล้วก็สำหรับออนไลน์ด้วยนะบางทีไปหน้าร้านไม่มีอย่างเงี้ยอย่าง เอช แอนด์ เอ็ม ตัวเนี้ยไปหน้าร้านผมอาจจะไปสาขาที่มันไม่มีด้วยแหละแต่คือในออนไลน์ก็สั่งมาได้เนาะส่งฟรีเขาจะมีขั้นต่ำอะไรแต่ละแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำคลิปช้อปปิ้งออนไลน์แบ่งปันให้ทุกคนดูดีกว่าว่าปกติผมกดที่เว็บไหนแล้วก็กดยังไงในการแบบหาของเซลล์ลดราคาอะไรประมาณนี้ครับโอเคอันนี้ก็เป็น accessory แล้วก็เสื้อผ้าทั้งหมดเนาะที่ผมได้มาต่อไปถึง session สุดท้ายแล้วจะเป็นรองเท้านะครับจริงๆรองเท้าก็มีพูดถึงไปแล้วเนาะคู่นี้ได้มาปีนี้เจ้า New Balance ดับเบิลยู อาร์ พี ดี Runner ฮะเนาะชื่อเขา Runner แต่ก็ไม่ใช่รองเท้าวิ่งนะก็ใส่ธรรมดาทั่วไป ก็อันนี้ได้มาที่ Outlet ไปย้อนดูในคลิปได้ครับที่ไปสยามพรีเมียม Outlet และอีกคู่นึงอันนี้ก็เคยทำคลิปสั้นเหมือนกันแต่ยังไม่เคยพูดในคลิปใหญ่นี่ฮะ ASICS Gel Kayano สิบสี่ เป็นรุ่นที่ผมตามหามานานเลยหาตั้งแต่ไปญี่ปุ่นปีที่แล้วครับไม่มีเลยเนาะของแบบว่าขาดตลาดมากๆแล้วก็มาช่วงปีนี้ผมว่าเขาทำสีออกมาใหม่ๆค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็มีรุ่น collab ค่อนข้างเยอะเลยรวมไปถึงรุ่นยอดฮิตสี Cream Black เขาก็เพิ่งมี restock เข้ามาขายในไทยเหมือนกันนะครับใครที่รอ Cream Black ราคาป้ายอยู่เนี่ยเร็วๆนี้ผมว่าน่าจะหาซื้อได้ง่ายขึ้นแล้วตอนนี้ราคา resale ก็ลงไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีออกแบบว่าเทาๆดำๆเนาะผสมกันนี่ฮะสีค่อนข้างสวยเลยแล้วก็เชือกอันนี้ผมไปเปลี่ยนเชือกมาจริงตอนแรกเชือกมันได้มาเป็นสีดำล้วนเลยครับตอนนี้ผมซื้อเชือกมา มันบังเอิญเข้ากันพอดีนี่ฮะพอเอามาร้อยเข้าด้วยกันมันเข้ากันสวยเฉยเลยอันนี้ก็ได้มาราคาป้ายเหมือนกันครับราคาตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน ห้าพันสองร้อย อะไรประมาณนี้เรื่องความใส่สบายผมว่าก็อันดับต้นๆเหมือนกันเดี๋ยวผมว่าขอลองใส่อีกสักพักหนึ่งเราจะได้มารีวิวเทียบกับตัว top ๆเลยที่คนเขาว่าใส่สบายอย่างตัว New Balance เก้าเก้าศูนย์ เนาะ วี หก วี หก แล้วก็ตัว Vomero ห้าของ Nike ครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวสามรุ่นนี้เทียบกันไปเลยว่ารุ่นไหนสบายกว่าผมชอบแบบไหนมากกว่าและมันเหมาะกับการใช้งานอะไรยังไงเนาะเผื่อใครที่กำลังลังเลอยู่นะฮะกับสามรุ่นนี้เดี๋ยววันนี้แค่เอามาโชว์ก่อนแล้วกันเนาะแต่โดยรวมอ่ะผมว่าใส่ค่อนข้างสบายอยู่แล้วแต่ผมยังใส่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะขอไว้ใช้มันไปอีกสักพักหนึ่งโอเคแล้วก็มาถึงรองเท้า อันนี้ผมเพิ่งได้มาเลยอีกสองคู่ Camper นี่ฮะยังอยู่ในกล่องอยู่เลย ได้มาสองกล่องใหญ่ๆเลยฮะโอเคเดี๋ยวมาแกะคู่แรกกันก่อนเนาะคู่นี้ที่ผมได้มาจะเป็นโลเฟอร์ครับชื่อรุ่นเขาชื่อ Junction แล้วก็เล็งไว้นานแล้วแหละว่าถ้าจะซื้อรองเท้าหนังสักคู่อะอยากได้ Camper เพราะว่าผมเคยไปลองแล้วก็ศึกษามาพอสมควรเนาะ Camper เขาเป็นรองเท้าหนังที่แบบว่าใส่สบายเอางี้ดีกว่าผมว่าใส่สบายที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยลองมานะคือเขาจะมีความแบบนุ่ม insole เขาจะหนามากเลยเดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันเลยครับแล้วก็เรื่องไซส์อะผมอยากให้ไปลองกันนะ Camper เพราะว่าผมว่าไซส์เขาไม่เหมือนรองเท้าแบรนด์อื่นๆเลยอะปกติผมใส่จะเป็น ยู เอส เนาะไม่แปดก็ แปดจุดห้า แต่คู่นี้ฮะผมได้มา ยู เอส เจ็ด ซึ่งเล็กก็ปกติไซส์นึงเลยแต่ว่าผมใส่ได้เดี๋ยวผมแกะให้ดูกันเลยดีกว่า หาด้านเปิดไม่เจอ อันนี้ผมก็มีใส่ลองไปบ้างแล้วเนาะนี่ครับจะเป็นโลเฟอร์แล้วก็ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ไอ้ตรงสีเขียวเนี่ยผมเห็นตอนแรกเนี่ยเฮ้ยรองเท้าอะไรวะทำไมมันมีสีตรงหัวรองเท้าด้วยแล้วแบบใครมันจะไปซื้อ <laughs> ตอนแรกผมคิดแบบนี้จริงสีมันอ่ะค่อนข้างแบบจี๊ดจ๊าดเลยฮะเดี๋ยวผมว่า Camper อ่ะเดี๋ยววันนี้ขอมาโชว์ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะรีวิวเต็มๆเดี๋ยวผมทำคลิปแยกดีกว่าเพราะว่าเนี่ยมาถึงสองคู่เลยเดี๋ยวรีวิวเต็มๆให้แต่วันนี้มาให้ดูเนาะคร่าวๆผมว่านี่ครับเป็นโลเฟอร์ที่แต่งตรงนี้ค่อนข้างสวยเลยแล้วก็พื้นเขาเนี่ยสวยมากผมถอด insole มาให้ดูเลยนะฮะมันเป็นสีแบบเขียวๆเนาะสวยมากแล้วเนี่ยที่ผมบอกมันหนามากฮะใส่แล้วแบบอย่างนุ่มเลยคือ Camper เขาเด่นเรื่องการใส่ที่สบายเนาะแล้วก็เรื่องพวกแบบความรักโลกใช้วัสดุรีไซเคิลอะไรพวกเนี้ยเขาก็ค่อนข้างโดดเด่นตัวนี้ผมก็ลองใส่แล้วเดินห้างเดินเที่ยววันหนึ่งก็โอเคเลยเนาะตัวหัวตรงเนี้ยที่บอกว่าหลายคนอาจจะตกใจว่าเอ้ยมันเป็นสีแบบนี้เลยเหรอแล้วมันถ้าเราแต่งตัวสีอื่นล่ะจะทำไงมั้งแต่ว่าจริงๆมันถอดได้นี่ฮะแกะถอดได้แล้วก็ไปซื้อสีแบบมาเปลี่ยนได้ด้วยเนาะตัวเนี้ยเขามี accessory ขายใครชอบก็ลองไปดูได้อันนี้ก็ได้มาลดราคาเหมือนกันเนาะซื้อมาที่เอ็มโซเฟียชั้นหนึ่งอยู่ชั้นล่างเลยและอีกหนึ่งกล่องใหญ่มากเป็นรุ่นที่ผมอยากได้มาตั้งแต่เขาเปิดตัวแล้วแต่ติดอยู่เรื่องเดียวคือ <laughs> ราคาเนาะอย่างตัวเนี้ยผมได้มาราคาลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็วันนั้นน่ะเขามีแบบคูปองของห้างอะไรลดเพิ่มอีกก็คือได้ลดมาแบบเยอะมากๆเลยครับเนาะก็เลยซื้อมาเลยสองคู่นี่แล้วก็มาดูคู่นี้ฮะรองเท้าที่ผมแบบเรียกได้ว่าใฝ่ฝันรอคอยมากๆเลยนั่นก็คือ Camper Roku ครับซึ่งความเจ๋งของเขาเนี่ยรองเท้าคู่นี้เขาไม่ใช้กาวเลยเห็นไหมฮะเขาเป็นเชือกเนี่ยร้อย ทั้งรองเท้าเลยครับมันสามารถถอดชิ้นออกมาแบบเป็นชิ้นๆได้เลยเนี่ยแล้วก็คู่นี้ผมเห็นครั้งแรกเนาะแล้วก็แบบเฮ้ยรองเท้าอะไรวะโคตรสวยเลยที่เกาหลีเขาสามารถ custom เลือกสีได้เลยนะเนี่ยว่าอยากได้ตรงนี้สีอะไรตรง upper สีอะไรเชือกสีอะไรเขามีแบบขายแยกเป็นชิ้นๆเลยแต่ว่าที่ไทยอ่ะจริงๆที่ไทยก็มีเหมือนกันนะที่ผมไปถามมาที่ช็อปแต่ว่าสีอาจจะไม่ได้เยอะกับเท่าของเกาหลีแล้วจริงๆอ่ะแบรนด์นี้ก็ไม่ใช่แบรนด์เกาหลีเนาะแล้วก็ชื่อโลคุเนี่ยเขาก็ไม่ใช่แบรนด์ญี่ปุ่นด้วยแต่เขาดีไซน์มาจากแบบว่าความญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะซึ่งเจ้าแบรนด์ Camper เนี่ยจริงๆแล้วเป็นแบรนด์ของสเปนนะครับคนก่อตั้งเขาเป็นชาวสเปนซึ่งคู่นี้ผมชอบมากๆเลยตอนแรกอะเล็งไว้เป็นสีแดงเนาะเขามีออกมาหลายสีเหมือนกันแต่พอไปลองจริงครับรู้สึกว่าสีนี้ผมน่าจะได้ใส่บ่อยมากกว่าเนาะเดี๋ยวไว้ทำคลิป แยกของ Camper อีกทีแล้วกันผมมีเรื่องจะเล่าเยอะอ๋อซึ่งนั่นแหละฮะอย่างที่บอกความเจ๋งแรกที่ผมแบบประทับใจเลยคือเรื่องแบบการดีไซน์ออกแบบ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้กาวเลยยังต้องปรบมือให้คนออกแบบมากๆ เจ๋งมากครับครับผมก็ทั้งหมดประมาณนี้ครับ สิ่งทุกอย่างที่ได้มาภายในครึ่งปีแรกเรียกได้ว่าพยายามซื้อให้น้อยแล้วนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันยังเยอะอยู่ดี เดี๋ยวครึ่งปีหลังจะพยายามลดแต่เดี๋ยวรอดูอีกทีแล้วกัน ทุกชิ้นเดี๋ยวผมพยายามแปะลิงก์ไว้ใน description ใต้คลิปให้หมดแล้วกันเนาะเผื่อใครอยากหาอยากได้อะไรเงี้ยจะได้มีช่องทางในการไปซื้อครับผมที่ผมรีวิวมาเนี่ยไม่มีของสปอนเซอร์หรือของที่ได้มาฟรีเลยนะครับเนาะทุกอย่างเนี่ยซื้อเองทั้งหมดซึ่งถ้าจะมีเนี่ยผมจะบอกว่าอันไหนเป็นสปอนเซอร์ซึ่งถ้าผมไม่ได้บอกเนี่ยอันนี้ให้แน่ใจได้เลยว่าผมซื้อมาใช้เองรีวิวเองจริงๆฮะทั้งเสื้อผ้ารองเท้ากางเกงทุกอย่างทุกร้านที่ผมไปถ่ายคืออยากแนะนำจริงๆ อยากมาแชร์ไลฟ์สไตล์อยากมาเจอคนที่ชอบอะไรเหมือนกันจริง ๆ มากกว่าครับยังไงก็ขอฝากช่อง Beckman Manbeck ไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคู่นี้